るのに未来のことどうするつもり。見えないロマン見つかれたら月に似たレモン缶で手探りの明日に飽きたならここへおいで、目の前にいる。ハート変わらせてあげる。私で確かめなよ。あなたのハートも見せて。雪の力輝けば手が
คนที่สามสำนักดอกไม้ขาวกับคนที่สามสำนักชิโยเคนออกมาพยายามหน่อยนะโชคุง
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะจ๊ะ
อิจฉาเหลือเกิน
ออกมาแล้วสินะลูกฝึกของดอกไม้ขาว
น่าดูละวิชาของชิโยเคนจะได้ผลสักแค่ไหนกันนะ
ก็10 ปีก่อนอาจารย์คนนี้เป็นกองหน้าล้มคู่ต่อสู้ทั้ง5 คนติดกันเลยนะรู้หรือเปล่าฮะ โชสู้เป็นคนแรกเหรอ
แถมชนะไป5 คนซะด้วย
ไม่เห็นจะน่าปลื้มเลยต้องส่งคนที่สามขึ้นไปตั้งแต่รอบแรกแบบนี้ทำให้เสียประวัติในรอบ500 ปีของสำนักเราเลยทีเดียวนะ
พยายามเข้านะ โช
ตอนกับดักอำมหิตของพวกมังกรดำ โชเห็นจะล้างอายมา10 ปีก่อนวันนี้ก็ต้องแพ้
พวกก็จะล้างแค้นที่ลือทำกับคุงเปโลไว้
ยี่ เฮ้ย โย่ ไอ้ขี้โกงนี่ยังไม่ทันจะเริ่มเลยโจมตีได้ยังไงอะฮะ
อาซิลาเซ่ เข่งคาลาไซ
เยอะ
เฮ้ยชึบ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 
ทำอะไรของเขาอะ
ทั้งหมด137 ลูก แหลกหลักมากเลยครับ
เอาละ2 ลูกเข้าทุน
แลกกันได้ที่ไหนกันแล้ว
มันไม่ได้ผลฮะ เย้ยยาจ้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 า
เฮ้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยา
ยายยอมยอม
ยา
ยออมยอม ยุติเท่านี้
โอ้โหมันจริงๆ
โชคุงเก่งเป็นบ้าเลยเนาะ
แน่นอนเพราะเขาเป็นครูฝึกของดอกไม้ขาวสำนักชั้นหนึ่งในสายตะวันตก คนต่อไปคนที่สี่ มาได้มาเฮียจะเอามาหิตโหด
เฮ้ยอย่าพลังไฟช็อต
โอ้โห ยุติเท่านี้ต่อไปหัวหน้าทีมชิโยเคนออกมา
เฮ้ยหมุนติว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 อย่า เฮ้ย จะวาย เฮ้ยโอ้โหดึงได้ยังไง
ยุติเท่านี้
เก่งสมชื่อจริงๆอาโช
รอบแรกออกมาถึงคนที่สามทีมดอกไม้ขาวชนะไป เอาชนะไปทั้งสามคนโชกุนท่านจะเหนื่อยแย่เลยนะเนี่ยนะ ไม่ใช่หรอก เขาเซ็งที่ยังประหยัดพลังมาต่างหากยังไม่ทันไรแพ้สองคนละผิดหวังจริงๆเลยไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย
นี่ปากอะเนี่ยฮะอาดาเบเบ้กับเบโดนะอุตส่าห์สู้ถึงขนาดนี้คิดว่าเขาทำเพื่อใครกันระยะปากเสีย
อ้าวรู้แล้วนะ แต่ถ้าสำนักดอกไม้ขาวแพ้แล้วก็สำนักมังกรดำจะต้องใช้กลโกงจนได้เป็นหัวหน้าสายตะวันตกแน่ๆถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็32สำนักจะต้องถูกบังคับให้กลายเป็นนักฆ่าต่ำสามเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ในการแข่งเราจะต้องทำให้ทุกสำนักตระหนักถึงจุดนี้ให้ได้เราแพ้ไม่ได้ แต่มารร้ายมังกรดำไม่ใช่หมูอย่างชิโยเคนนะจะประมาทมันไม่ได้นะรู้ไหมมารร้ายมันเลวนะ อะไร มังกรดำ
มังกรดำเหรอ
ไม่เจอกันนานนะโย10 ปีแล้วทีเดียวนะโอคิแค่รอบแรกสำนักดอกไม้ขาวก็สำแดงความทุเรศออกมาซะแล้วนะจริงไหมพวกเรา
ฮะอาจารย์ป่วยตายไป3 คนทีมแกก็จะเสียเปรียบแย่สินะฮะ ก็เพราะพวกเลือดรอบฆ่าอาจารย์
อย่าโชว์เก็บกำลังไว้ล้างแค้นมาตอนแข่งดีกว่านะ ถ้าพวกแกรอดไปถึงรอบจริงได้นะนะ <laughs> นี่แต่คนนั้นน่ะท่าทางจะเป็นหัวหน้านะสิเก่งมากไหมเก่งหินยังไม่น่าเชื่อเลยล่ะ ตอนแข่งเมื่อ10 ปีก่อนฉันสู้กับเขาในรอบชิงชนะเลิศยังมีแผลเหลือเห็นอยู่ตรงนี้ไง นายก็เลยแพ้ใช่ไหม ยังมีนี่อีกแผลหนึ่งตอนที่ล้มน่ะคือแผลนี้นะตอนเพ่นหนีก็อีกแผลหนึ่งนี่ฮะว่าแทบจะโดนฆ่าทิ้งแล้วสิใช่ไหมฮะ
นี่ถ้ามันเก่งขนาดนี้แล้วก็นะแล้วควรจะวางแผนสู้กับมันให้รอบคอบหน่อยดีไหม
ถูกละ ฝีมือพวกมันคงจะร้ายกว่ามา10 ปีก่อน เราต้องเตรียมตั้งรับ เอาละพาเปโดกับอานาเบเบ้ไปพักก่อนนะเราค่อยคุยกันดีกว่านะ
ฮะ
รอบแรกคู่ที่8ระหว่างสำนักมังกรดำกับคิโชเคนนักคู่คนแรกของทั้งสองทีมออกมา
ผู้มังกรดำได้ขึ้นเวทีแล้วล่ะ เอ๊ะ ไหนว่าสำนักมังกรดำเป็นมารร้ายไงทำไมคนโห่ร้องต้อนรับมันแบบนี้อะฮะ
พวกมังกรลำฝีมือยอดเยี่ยมสูสีกับสำนักเราคงดูก็เลยชอบเพราะหวังว่าจะได้เห็นการแข่งขันที่มังมังไง
อ๋องั้นเหรอ
นี่ดูมังกรดำสิ ดูเหมือนกำลังวางแผนอะไรกันอยู่นะ
ชนะแล้วเข้าฮอตตัวที่3แล้ว
เจ็บใจนะ ฝีมือดีขึ้นเลยโกตั้งอกตั้งใจหน่อยซิ พวกนั้นดูเหมือนจะไม่เอาใจใส่กับการแข่งเลยอยากให้คนแรกเนี่ยสู้อยู่คนเดียวน่ะ ก็เพราะมันวางใจนะสิพอคุณเจนกินขนมเสร็จมังกรดำก็ชนะพอดีต่อมือนะสิยังได้เลยอะรู้มา เริ่มได้ อีก2 วิก็จะกินหมดแล้วนะ มังกรดำสู้สู้
อ้าวเอ้ยเลนซีคาคิเลนซีคาชิน เลนเซคาคิ
คิโยเชนกำลังเดินกำลังภายในอยู่ทำไมมังกรดำถึงเฉยไม่ทำอะไรเลยอะ
<laughs> อย่าดูถูกข้านะมังกรดำ อย่า
ปล่อยแสงแวบๆ
เออเออ เออ เออ อาเออเออ
อุ้ยดูดพลังยังมีคนใช้วิชานี้ได้เหลืออยู่อีกแล้วเนี่ย ดูดอะไรเหรอพลังอะไรอ่ะ มันจะดูดกลืนพลังของคู่ต่อสู้ไปเปลี่ยนเป็นพลังของตัวเองนะสิ
หมอ หน้าแก่เลย
อะไรกันน่ะ กำลังภายในคือพลังที่โคจรอยู่ในกาย พอถูกมันสูบออกไปหมดก็ยังมีสภาพแบบนั้นยังไง เอ้ยไม่น่าเชื่อเลยยอดฝีมือระดับนี้แพ้ทั้งที่มังกรดำไม่ได้ออกอาวุธเลยสักนิดเดียวอย่างนั้นเหรอ อ๋อ
ฉันยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้
เดี๋ยวจะคืนพลังให้ซะก่อนนะ เยอะ
อะไรเนี่ยแสบหูแสบตาไปหมดแล้ว
โอ้ย
สัตว์เมืองเรื่องล่ำ
ไอ้ยะ
ฮะ
ฮะ โอ้โห จมธรณีไปเลย
คิโชเคนรีบพาเขาออกไปซะไม่งั้นตายแน่ๆแล้ว
ไอ้ยะหกไหลเหลือเกิน
เจ้าโง่ ทำไมต้องฆ่ากันด้วยล่ะเนี่ย นิสัยพวกมังกรดำก็เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาร่างกายก็จะแหลกเละไม่มีชิ้นดีไปแล้วดูสิคนดูตะลึงจนเปล่งเสียงไม่ออกเลย พวกเขาไม่ใช่คนดูธรรมดานะแต่เป็นนักบู๊ที่ดูเพื่อประเมินผลการต่อสู้ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแผนของโอคิ มาตรการสร้างแรงกดดันข่มขวัญให้ยอดฝีมือระดับผู้นำทั้ง32สำนักเกิดความกลัวสำนักมังกรดำของมัน แปลว่า มังกรดำเริ่มแผนเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วตอนนี้ นักสู้คิโชเคนคนต่อไปออกมา คนต่อไปออกมา เป็นไรไปล่ะคิโชเคน
จะพูดมังกรดำนี่มันน่ากลัวจังเนอะ
ดีที่เปรโดกับอานาเบเบ้ไม่ได้สู้กับพวกมันนะเนี่ย คิโชเคนยอมแพ้ดีๆแล้วก็ไม่ได้จะฆ่าเขาเลยนี่นะ
แต่พวกมังกรลำมันมีฝีมือดีขึ้นจนน่าตกใจเลยนะ
ฉันจะคันมือคันไม้จะทนไม่ไหวทาจังจะลงก็ได้นะต้องลงอยู่แล้วแน่นอน
ฉันก็เหมือนกัน
เหรอ
ลงกระไดไง
ลงข้างล่าง
ว่าย
โอ้ย รอบสองจะแข่งพรุ่งนี้ฉันจะสู้เป็นคนแรกได้มา ทาจัง ถึงฉันไม่มีกำลังภายในแบบพวกมังกรดำแต่ว่า ดูนะ จุ้ย ฉันทำได้ขนาดนี้นะ โอ้ พอทำให้เจ็บได้ก็แล้วกันนะ
ฉันไม่ปล่อยเธอแน่คืนนี้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
หนวกหูจังเลยไอ้หมูอ้วนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณอะไรเบ้วันนี้เราแพ้ทั้งสองคนพรุ่งนี้พยายามใหม่นะครับ นี่เปรโดถามหน่อยได้ไหมฮะ ถามอะไรครับ พวกมังกรดำที่แข่งวันนี้สิ มันไม่ใช่มนุษย์แล้วนะมันเป็นปีศาจชัดๆเลย คุณอาราเบเบ้ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ คุณโดนกระแทกจุดตายหนักปานนั้นแต่ยังปิ๊งปิ๊งอยู่ได้นับว่าทนผิดมนุษย์มานานแล้วนะครับหาว่าฉันเป็นปีศาจได้ยังไง เปล่าแต่ก็ทำนองนั้นแหละครับคุณอานาเบเบ้ เล่นโหดจ๋าอานาเบเบ้ทำไงดีจ๊ะเจ็บใจในขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณอานาเบเบ้
การแข่งรอบที่2คู่ที่3สำนักดอกไม้ขาวกับสำนักสกียคังคนแรกของทั้งสองทีมออกมาได้แล้วออกมาเชิญ
ทาจังช่วยหน่อยนะ
พยายามหน่อยนะครับอาจารย์พยายามหน่อยนะครับ
ไอ้เจ้านั่นยังไม่เคยสู้เลยนะไม่รู้จะโจมตีท่าไหนระวังไว้กันแล้วกันนะ นี่เป็นคนแรกของสกียคังอาจจะล้มมันไม่ลงก็ได้นะ
พวกมังกรดำ มังกรดำ นักสอดน้ำสี่คนนั่นมาทำไมกันนะ
ไม่รู้สิอาจจะมาดูการต่อสู้เล่นสนุกสนุกเท่านั้นเองนะ
ฮะฝรั่งที่อยู่กับพวกมังเป็นใครกันครับ
แปลกจริงๆเลย
ขนมค่ะ
คือว่าผมไม่ได้หมายถึงขนมนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
พูดถึงฝรั่งเอาแล้วเริ่มได้ หน้าตาติ้งตองงี้ไม่น่าจะมีน้ำยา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 เก่งไม่เบาเน่ เป็นไงบ้างจะยอมแพ้ไหมล่ะแบบนี้ต้องเจอไอ้นี่ เปลี่ยนหมัดวานอนซะแล้วเหรอเนี่ย
หมัดวานอนนี่เป็นไงเหรอ
มวยจีนมีบางแขนงที่เรียนท่วงท่าของแมลงหรือว่าสัตว์หมัดวานอนก็เป็นหนึ่งในวิชาเหล่านั้นนักสู้ที่ฝึกหมัดเนี้ยใจและกายจะเปลี่ยนไปคล้ายลิงแล้ว หลบโจมตีได้ไวเหนือมนุษย์จะเรียกว่าหมัดวานอนยังไงล่ะนี่แหละไอ้หนุ่มหมัดลิงแล้วมั้งเนี่ยฮะ อ๋อมวยที่เรียนแบบลิงเหรอ เฮ้ยคิดผิดแล้ว นี่คน โอ้เจ้านี่สอนไม่รู้จักจำซะบ้างเลย
งี่เง่าจริงเลยลิงนะเลี้ยงแล้วก็สอนทาร์จังมาตั้งแต่เด็กก็เชี่ยวชาญการสู้กับลิงหมัดวานอนไปใช่เขาไม่ได้หรอกนายโง่
คุณนี่พูดอะไรฉันฟังไม่ออกอ่ะ
เจี๊ยกไม่รู้ เจี๊ยกไอ้นึกออกแล้วถามลินลินดีกว่านี่ลินลินจ๋าเขาพูดว่าอะไรจ๊ะที่รัก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจี๊ยก
คือก็ชวนลินลินมาดูด้วยชนะร้ายมากนะเอตคิจินะ
นี่คู่ต่อสู้จะร้องไห้นะนะแล้วเล่นบ้าๆสักทีที่ตัวเอง
ตั้งแต่ฝึกมาไม่เคยมีใครทำให้ข้าเสียหน้าแบบนี้เลยจริงๆนะเนี่ย เนี่ยแบนแล้วว่า เป็นวิธีประสาทดีนะจับจุดตายคู่ต่อสู้ได้ก็ถือว่าชนะแล้วนะ
อ้ายยา
ยุติเท่านี้ เย้ ติงตองไร้มารยาทจริงๆ
ดูไม่ออกเลยแก ทาร์จังเสี่ยงทำแบบนั้นได้เพราะฝีมือแท้จริงมันต่างกันหลายขุมต่างหากแล้ว
คนถัดไปออกมา เรื่องกำลังภายในจะได้เก่งที่สุดในสำนักเสขียคังคราวนี้ ทาร์จังจะต้องต่อสู้จริงๆจังๆสักทีแล้วนะ
ก็จะล้างแค้นให้นักสู้คนเมื่อตะกี้นี้เองเฮ้ย อย่า จ้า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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เกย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 
เฮ้ย
เกยเกย
อะไรเนี่ย
เกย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 
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
เอ้ยดูถูกคนตะวันตกนี่หว่า
เย็นไว้ละพวกเดียวกันนะครับเย็นไว้ เฮ้ยแกเจ็บใจนะ ดูมันมวยอะไรเข้ามาวะน่ะ
โอ้
ทาร์จังกำลังจะเรียกพลังของสัตว์อะไรอย่างหนึ่งออกมาใช้แล้ว
เฮ้ย
ทำตาแบบนั้นใช้พลังแพนด้าละมั้งเนี่ยใช่แล้ว
ใส่ผงซักฟอกและซัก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 เขาเรียกว่า ท่าหมีซักผ้าต่างหากล่ะล้อเลียนมวยจีนหรือไงเนี่ยเงย
ใจเย็นไว้ก่อนครับใจเย็นไว้ก่อน
เอ้ยยอมแพ
โจม้ตีแบบนี้อย่ายอมแพ้สิโทษยุติเท่านี้ เย่เย่
ดีมากครับอาจารย์อาจารย์ยอดเลยครับอาจารย์ยอดเลยยอดมากยอดมาก
ยุติแค่นี้ ยุติเท่านี้ ยุติเท่านี้
โอ้โหกวาดเรียบเลย
ยุติเท่านี้ การแข่งรอบที่2ผู้ที่3สำนักดอกไม้ขาวเหลือสู้5คนชนะไป จริง ถ้าให้คนต่างชาติอีก2คนเข้ามาสู้แทนทาร์จังคงไม่สนุกเท่านี้หรอกนะครับคุณจริงไหม
ถ้ามันเป็นอุปสรรคของเราก็กำจัดมันไปซะเหมือนที่ทำกับนักกีฬาเขาดอกไม้ขาว
สองคนนั้นไม่ใช่คู่มือของเราหรอก แต่ตามใจท่านนะ
พรุ่งนี้แข่งรอบ3ปกพยายามอีกนะอาทาจังคุงเปโลแล้วก็คุณอานาเบเบ้ด้วย
อย่าไปเลยครับคุณอานาเบเบ้ ฉันพูดว่าไม่ก็แปลว่าไม่จริงๆ พรุ่งนี้คุณอานาเบเบ้แข่งเป็นคนแรกนี่นะพวกเราทุกคนจะต้องชนะเพื่อไปพิชิตมังกรดำให้ได้ยังไงเข้าใจไหมครับ เราล้มมังกรดำไม่สำเร็จแล้วนะ สังหรณ์ของนักสู้มือเปล่ามันบอกกับฉันอย่างนั้นคุณรู้ได้ยังไงกันน่ะ อย่าหาว่าฉันปากเสียเลยนะเปรโดถอนตัวซะเถอะก่อนที่จะเคราะห์ร้าย
ยังมีหน้ามาพูดให้เปโดขวัญเสียอีกเหรอทุเรศ
ฉันไม่สู้แล้วล่ะ
ช่วยไม่ได้นะฉันหลอกพาเข้ามาเขาไม่ได้เต็มใจสักหน่อย
ถูกแล้วฉันไม่ใช่คนดีเหมือนนายนี่นะ ทาจัง ฝากดูแลอาจารย์ใหญ่ด้วยนะลาก่อนละ
เสียดายจริงๆเลย หลงคิดว่าเขาเป็นที่พึ่งได้อะนะ
ไม่ได้หรอกนะพอกลายเป็นเศรษฐีเขาก็รักตัวกลัวตายขึ้นมาทันทีเลย
อาจารย์ฮะคุณอาราเบเบ้ไปแล้วจะให้ใครลงแข่งแทนแล้วครับ
นึกออกแล้ว ออกไปเป็นการแข่งรอบที่3คู่ที่2สำนักเสกาเคนกับสำนักดอกไม้ขาว
ดูดิหัวหน้าทีมดอกไม้ขาวเป็นลิงอะดูดิ
ปีนี้ดอกไม้ขาวมีอะไรตลกๆให้ดูเยอะแยะเลยดูนะ มาฉันเข้าใจว่าจำเป็นนะแต่ให้ลิงเป็นหัวหน้าทีมนะไม่เป็นไรแน่เลยเนี่ย เราก็ล้มคู่ต่อสู้ให้หมดก่อนถึงตาเอเดคิจิสิ คนแรกดอกไม้ขาวออกมา
ครับ นี่ฉันตะกายไปถึงเมืองจีนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เจ้าสาวก็หาไม่เจอที่เที่ยวดีๆก็ไม่ได้ไปเดินสบายๆกลับบ้านดีกว่าแต่อุตส่าห์มาถึงเมืองจีนทั้งทีหาของกลับไปเป็นที่ระลึกสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยโชคดีจริงๆเลย <laughs> นี่เขียนว่าสมุนไพรสมุนไพรรู้ว่าเป็นของจริงนะไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงถ้าเอาไปขายแล้วก็กำไรบานเบอะเลยอันนั้นเบเบ้หัวกันขาสอย่างความเป็นเศรษฐีรออยู่เบื้องหน้าแล้ว <laughs> ขอโทษนะครับที่มาขัดจังหวะ คุณคือคนต่างชาติที่มาแข่งในสำนักดอกไม้ขาวใช่ไหมครับผมมีเรื่องสำคัญอยากจะขอให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับได้โปรดช่วยเราด้วยนะครับ แกอยู่กับพวกมังกรดำใช่ไหมฉันจำได้แต่ฉันไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนั่นแหละฉันจะกลับบ้านละฉันไม่อยู่กับใครเด็ดขาดฉันจะกลับแหละรู้เลยล่ะที่จริงเรามาเพื่ออยากจะให้เงินคุณ$100,000เท่านั้นเองอะนะ อะไรนะ$100,000เหรอง่ายมากเลยเพียงแต่คุณเอายานี้ไปให้พวกนักกีฬาของสำนักดอกไม้ขาวกินเท่านั้นเอง เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า เยื่อ
ยุติเท่านี้ ดีมากเปโด
สู้ได้เจ๋งจริงๆเลย
เซกาเคนคนต่อไปออกมา
หมายความว่าจะจ้างฉันเป็น spy ของพวกแกเอายาพิษไปใส่ให้พวกมันกินอย่างนั้นเหรอ ทำไมมังกรดำถึงอยากจะเอาชนะขนาดนั้นธุรกิจของเราก็คือทำให้นักบู๊สายตะวันตกกลายเป็นนักลอบสังหารไม่สำเร็จไม่เลิกรา เพราะองค์การของเราหาเงินด้วยการรับจ้างฆ่า นี่เป็นรายชื่อคนที่ลูกค้าของเราต้องการให้ฆ่านะครับ คนที่ฆ่าหัวแพงพอตายแล้วคนฆ่าจะได้เงินเยอะนะมีมากขนาดนี้เฉลยนี่ ทาจัง ถ้าสำนักดอกไม้ขาวแพ้การแข่งครั้งนี้พวกนักฆ่าสายตะวันตกก็ยังจะเอาชีวิตทาจังให้ได้อยู่นั่นเอง เราจะจ่ายมัดจำให้คุณ 50,000 ดอลลาร์เดี๋ยวนี้เลยนะครับคุณจะตกลงรับงานนี้หรือเปล่าล่ะฮะว่าไง <laughs> นึกแล้วว่าคุณต้องรับเพราะว่าเงินมันมากมายมหาศาลอะ ดูให้ดี เงินแกมาจิบจอยแค่ไหนถ้าเทียบกับนาฬิกานี่ทองคำแท้ 18K กับเพชรจริงๆทุกเม็ดนะตีเป็นเงินญี่ปุ่นได้25 ล้านเยนฉันจะบอกให้ นอกจากนี้เงินน่ะซื้อเพื่อนไม่ได้หรอกฉันไม่ขาย จะ
ไม่ไหวฮะโดนถลุงใหญ่เลย
สมกับเป็นของที่สี่ของเซกะทีเดียว
เปโดรสู้เขา
โอ้ยแบบนี้ก็กลับแอฟริกาไม่ได้แล้วสิมีเพื่อนเซ่อเซ่อก็ต้องคอยดูแลมันแบบนี้แหละเสียเวลาจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังอันตรายสกัดไว้ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นใช้ศอก ใช้ศอกสกัดศอกได้ดีมาก
เยี่ยมยอด
การใช้ศอกเป็นไม้ตายท่านหนึ่งที่ทาร์จังภูมิใจนะรู้มา ยอดเยี่ยม ใช้คล่องดังใจเหมือนปูจะเข้าเส้นเลือดแล้วอย่างนั้น จริงๆนะเนี่ย
ใช้ไม่ได้นะยังไม่รู้สึกอะไรเลยกดให้แรงๆขึ้นอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
ได้ครับ
วันหลังจะสอนเคล็ดลับนะเปรโด
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละเรโดรอก่อนเถอะ สู้สีสู้ไปจนกว่าฉันจะไปถึงก็แล้วกัน
いつか子供の頃見えてた神様も消え派手な色でごまかしていた夢もドレスも。